และแล้วก็มาถึงวันที่เรารอคอยกันสำหรับตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ไทย จะตกเป็นของน้องทัตสึมากิร่างที่ 2 ตัวนี้นั่นเอง และที่สำคัญยังมาพร้อมกับกิจกรรมแจกรูปร่างทัตสึมากิร่างที่ 2 ให้กับเราได้เดินเล่นภายในเกมอีกด้วย เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรายละเอียดกิจกรรมพร้อมกับรายละเอียด skill ของเขาก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Mobile และในวันนี้กระผมเองก็เข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ไทย ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเขาได้อัปเดตกิจกรรมของเจ้าตัวทัตสึมากิร่างที่ 2 มาให้กับเราแล้วนะครับคุณผู้ชม ภายในกิจกรรมนี้เนี่ยทำง่ายมากๆเพียงแค่เราเล่นด่านอะไรก็ได้นะ แล้วก็ทำการรวบรวมเศษรูปภาพทั้ง 9 เศษ เพื่อมาทำการรวบรวมให้กลายเป็นภาพทัตสึมากิร่างที่ 2 และถ้าเรารวบรวมภาพจนครบ 5 รูปภาพขึ้นไปเราเองก็จะได้รับรูปร่างทัตสึมากิร่างที่ 2 มาจำนวน 3 วัน เอาไปเดินเล่นหรือเอาไปบินเล่นกันในเมืองได้แบบฟรีๆเลยนะ เหมือนกับกิจกรรมที่แล้วๆมาเลย ส่วนถ้าเราเก็บครบ 15 รูปเนี่ยเราเองก็จะได้เป็นเศษคอนะครับผมของเจ้าตัวเกโรเกโรนะเป็นเศษคอสีส้ม ซึ่งอันนี้นี่สำคัญมากๆเลยสำหรับใครที่เล่นคอหลักเป็นของเกโรเกโรแนะนำให้รีบหารูปภาพรูปนี้มาครอบครองไว้ให้ครบ 15 รูปนะและเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเจ้าตัวทัตสึมากิร่างที่ 2 กันว่าทีมงานเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยมันจะแปลผิดหรือไม่นะ อย่างแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูการ combo สายสัมพันธ์กันก่อนตัวละครอันแรกเนี่ยปลดล็อกพลังโจมตี 10%เนี่ยยังไม่มีมาให้เราได้ดูนะว่าเป็นตัวอะไร ส่วนเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยก็ยังไม่มีให้เราได้ดูเช่นเดียวกันนะครับการปลดล็อกพลังโจมตี 10%ต่อมาก็จะต้องมียุงแดงกับเจ้าตัวเกโรเกโรต่อไปเป็นเลือดนะก็จะมีแค่ G-Not SSR อย่างเดียวส่วนอีกหนึ่งตัวเนี่ยยังไม่ได้เข้าในเซิร์ฟเวอร์ทั้งไทยและทั้งจีนนะจ๊ะสำหรับรายละเอียดข้อมูลของเจ้าตัวทัตสึมากิร่างที่2เนี่ยจะมีความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 98 หน่วย และรายละเอียด skill เนี่ยจะมีดังนี้เลยสำหรับ skill ที่ 1 จะเป็นการโจมตีธรรมดาใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดียวสร้าง damage ไปเลย 140%และจะมีโอกาส 100%ที่จะทำให้เป้าหมายนั้นได้รับการโจมตีแบบรับ damage 99 รอบ damage ที่ได้รับจะเพิ่มขึ้น 30%ในส่วนนี้ผมบอกเลยว่าทางทีมงานแปลมั่วนะจ๊ะคุณผู้ชม เพราะว่าทางในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยมันจะบอกรายละเอียดมาว่าถ้าเจ้าตัวทัตสึมากิมันโจมตีเนี่ยมันจะได้รับโล่ดูดซับ damage นะจ๊ะมาทั้งหมด 30%นี่แค่ skill ที่ 1 ทีมงานก็แปลมั่วแล้วครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าทีมงานไทยเนี่ยไม่ได้เรื่องนะปัจจุบันตอนนี้บางทีถ้าแปลอะไรไม่ได้เนี่ยมาจ้างผมก็ได้นะ เดี๋ยวผมหาคนดูเนี่ยไปช่วยแปลให้ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการโจมตีของ ultimate กันบ้างนะฮะสำหรับ skill นี้เนี่ยจะทำการโจมตีหมู่เป็น combo 3 ครั้งนะสร้าง damage ไปเลย 150%และยังมอบพลังโจมตี damage ต่อเนื่อง 50%ให้กับตัวละครของเราเองแบบถาวร อีกทั้ง skill นี้จะมีโอกาส 100%ที่จะทำให้ศัตรูทั้งทีมเนี่ยติดสถานะสนามพลังจำนวน 1 รอบถ้าหากศัตรูเนี่ยทำการเคลื่อนไหวหรือขยับเนี่ยจะโดน damage ต่อเนื่องของ skill สนามพลังไปเลย 160%สำหรับรายละเอียดในส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าแปลมาได้ตรงอยู่ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะเพราะว่าจากผมแปลมาจากเซิร์ฟเวอร์จีนก็เหมือนกับของไทยแบบเป๊ะๆเด๊ะๆเลยนะนี่ก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีต่อเนื่องนะครับผมให้กับตัวละครของตัวมันเองเนี่ย 50% บอกเลยว่าการเล่นสถานะสนามพลังครั้งนี้เนี่ย combo กับเจ้าตัวทัตสึมากิแบบ 100% หรือล้านเปอร์เซ็นต์มีรอเรือแทรกเข้าไปด้วยนะคุณผู้ชมและส่วน skill สุดท้ายจะเป็น passive skill ของเจ้าตัวทัตสึมากิร่างปลุกตื่นนะความสามารถที่เขาแปลมาเลยนั่นก็คือหลังเคลื่อน มีรอเรือด้วยนะมันต้องเป็นเคลื่อนแบบไม่มีรอเรือสิมันต้องเป็นลอลิง ทีมงานไม่ได้ดูอะไรเลยเหรอเนี่ยเอาเป็นว่าก็ตามนี้แล้วกันนะหลังเคลื่อนไหวหักพลังของศัตรู status ล็อกทุกรอบหักได้เพียง1ครั้งตัวเองจะได้รับ 30% ลด damage ที่ไม่ใช่ critical เอาง่ายๆก็คือตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าโดน damage ที่ไม่ใช่ cri damage มันก็จะลดลง 30% แล้วก็วงเล็บของมันเนี่ยจะบอกไว้ว่าการลด damage รวมถึง damage ทุกประเภทของเอฟเฟกต์นี้เนี่ยกับความว่องไวจะมีผลอย่างใดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมส่วนอันสุดท้ายมันจะบอกไว้ว่าดูด damage ต่อเนื่องของศัตรู 50% เปลี่ยนมาเป็นค่า HP ให้กับตัวละครของตัวมันเองถ้าเอาตามหลักความเป็นจริงจากเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยก็คือถ้าศัตรูเนี่ยมันโดนล็อกลูกไฟอยู่แล้วถ้าเจ้าตัวทัตสึมากิโจมตีตัวที่โดนล็อกลูกไฟอยู่อะลูกไฟที่โดนล็อกเนี่ยมันก็จะหายไปเลย1ครั้งนะหรือ1ลูกส่วนลด damage 30% อันนี้ก็ตามที่ผมบอกไปนะว่าถ้าไม่ใช่ cri โดนลดไปเลยแล้วก็การลด damage เนี่ยมันจะรวมกับพวกเอฟเฟกต์อื่นๆด้วยอย่างเช่นเอฟเฟกต์ที่มันเป็นอะไรนะกระดูกหักสีเหลืองอะที่เวลามันโดนไล่โจมตีมาแล้วก็กระดูกหักสีแดงที่โดนพวก Beast King ไล่โจมตีอันนั้นก็จะรวมด้วยแต่มันจะนับผลเอฟเฟกต์แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะส่วนอันสุดท้ายเนี่ยถ้าฝั่งศัตรูโดน damage ต่อเนื่องนะครับเจ้าตัวทัตสึมากิเนี่ยก็จะทำการฟื้นฟูเลือดขึ้นมา 50% สำหรับ passive skill ตรงนี้เนี่ยก็สามารถใช้ combo คู่กับ ultimate ของมันได้เลยที่เป็น damage ต่อเนื่องแล้วก็ยัง combo คู่กับโจเซ่ร่างปีศาจได้อีกด้วยที่มีสถานะสนามพลังรวมไปถึงพวกสถานะเผาไหม้หรือกัดกร่อนอันนั้นก็มีส่วนเหมือนกันเพราะว่าเอฟเฟกต์เหล่านั้นเนี่ยมันจะนับรวมเป็น damage ต่อเนื่องนะฮะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าโดยรวมสำหรับทัตสึมากิร่างที่2ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดอย่างมากเลยนะครับอย่างที่ผมเคยทำคลิปบอกไปหลายๆครั้งนะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่โกงที่สุดภายในเกมเลยนะครับถ้าหากว่าเราได้มันมาครอบครองไว้ก่อนเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะใช้ได้ยาวยันเจ้าตัวเด็กดอกร่างที่2เข้าเซิร์ฟไทยเลยนะซึ่งถ้าหากเรานับตัวละครจากตารางของมันเนี่ยก็จะใช้ได้อยู่ประมาณ10 เดือนนะเพราะเด็กดอกจะมาในเดือนพฤษภาคมของปี 2022 ส่วนสาเหตุว่าทำไมมันถึงเล่นได้แค่ 10 เดือนกว่าๆเท่านั้นนะเพราะว่าเจ้าตัวเด็กดอกร่างที่2ตัวนี้เนี่ยมันมาเพื่อแก้ทางทัตสึมากิร่างที่2นั่นเองอย่างที่ผมเคยทำคลิป Review ไปนะครับว่าเจ้าตัวเด็กดอกร่างที่2เนี่ยมันจะกันสถานะสนามพลังให้กับเพื่อนร่วมแถวเดียวกันเนี่ยทั้งหมด2ตัวรวมตัวละครของมันด้วยเนี่ยก็คือ3ตัวละครส่วนสถานะอื่นๆอย่างเช่น stun เนี่ยอันนี้ไม่ได้กันนะจ๊ะและก็ขอบอกเลยนะครับว่าใครที่คิดว่าทัตสึมากิตัวนี้เป็นตัวละครที่บางเนี่ยคุณคิดผิดอย่างแน่นอนเพราะก่อนจะมาอัดคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ไปดูคลิปอื่นๆมาเห็นเขาคอมเมนต์บอกกันว่าทัตสึมากิมาตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกโดนจีนอสเป่าทีเดียวก็ตายโอ้ <laughs> ผมบอกเลยนะจีนอสแทบไม่ได้ครึ่งของตัวละครตัวนี้นะครับถ้าเราปั้นตัวนี้เท่าๆกับจีนอสเนี่ยคือแบบ ไม่อยากจะเอ่ยเดี๋ยวแฟนๆ Genos SSR เขาจะมาลุมด่าผมมาคุณผู้ชม เอาเป็นว่าก็อย่างที่บอกไปถ้าใครมีงบแนะนำให้เปิดเลยนะสำหรับตัวนี้ไม่ควรดองเก็บไว้และที่สำคัญอุปกรณ์เฉพาะ 3 ดาวของตัวละครทัตสึมากิร่างที่2ก็ควรมีเหมือนกัน เพราะจากเดิมเนี่ย damage ของ skill ulti เนี่ยจะอยู่ที่ 150% ส่วน damage ต่อเนื่องของสถานะสนามพลังจะอยู่ที่ 160% แต่ถ้าเราอัพมาเป็นอุปกรณ์ 3 ดาวขึ้นนะครับ damage ก็จะอยู่ที่ 180 และ damage ของสถานะสนามพลังเนี่ยจะอยู่ที่ 220% รวมไปถึงสถานะสนามพลังของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 2 รอบนะคุณผู้ชม จากเดิมมันจะอยู่แค่ 1 รอบเท่านั้น และถ้าหากเราอัพตัวละครของเขาเนี่ยเป็น 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วงแล้วเนี่ย passive skill ก็จะเพิ่มเติมมาใหม่นะฮะนั่นก็คือมันจะลด damage ที่ไม่ใช่ critical เนี่ยลงไป 40%และถ้าหากฝั่งศัตรูโดน damage ต่อเนื่องเจ้าตัวทัตสึมากิก็จะทำการฟื้นฟูเลือดเนี่ยมาทั้งหมด 100%บอกเลยว่า skill นี้เนี่ยจะทำให้ตัวละครของเขาเนี่ยถึกขึ้นกว่าเดิมอย่างมากนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวเลยนั่นก็คือ 1 ตั๋วดำรูปกำปั้นและก็ 2 ตั๋วดำดาวกระจาย แนะนำให้ดองจนถึง 71 หรือ 72 ใบจะได้แบบการันตีพอดีเป๊ะๆและเรื่องเซตของเจ้าตัวทัตสึมากิร่างที่2เนี่ยผมขอแนะนำให้เน้นเป็น speed เข้าว่าเป็นหลักนะแต่ทางเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเขาไม่เน้นเล่นเซต speed กันเนื่องจากมันมีตัวละครที่ buff เพิ่มความเร็วให้กับทีมอยู่แล้วแต่เซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยมันยังไม่มีตัวละครเหล่านั้นเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำให้เป็นเซตที่มีพลังโจมตีบวกกับ orb ที่เป็นความเร็วจะดีที่สุดนะครับแล้วก็ยัดดาวไปให้เต็มๆเลยนะคุณมีความเร็วที่เหนือกว่ายังไงคุณก็ชนะแน่นอน 100% ส่วนถ้าอยากจะใส่เป็นเซตเนี่ยขอแนะนำเป็นเซตของแฟลตประกายแสงซึ่งเซตนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยดูดเลือดได้ 10% และก็ยังเพิ่มความเร็วให้กับตัวละครของมันเองเนี่ยอีก 10% บอกเลยถ้าได้เซตนี้มาแบบครบๆสาย speed โอ้โหโคตรแจ่มโคตรโกงครับคุณผู้ชมและก็อีกหนึ่งเรื่องสำหรับสายเติมนะครับหรือว่าสายแฟชั่นเนี่ยผมขอแนะนำให้เก็บตังค์ดองไว้เพื่อรอซื้อ skin ของทัตสึมากิร่างที่2 skin นี้น่ารักมากๆครับคุณผู้ชมถ้าหากใครชอบเนี่ยดองเงินเก็บไว้ได้เลยนะแล้วก็ทำกิจกรรมให้ครบเดี๋ยว skin นี้เนี่ยมันก็จะเข้าในเซิร์ฟเวอร์ไทยตามมาจากหลังตัวทัตสึมากิออกได้ประมาณเดือน 2 เดือนไม่ก็ประมาณแค่ครึ่งเดือนเองเดี๋ยวมันก็เอา skin มาขายเพราะอย่างที่ทราบกันดีเซิร์ฟเวอร์ไทยมันหิวเงินนะพอๆกับลุงข้างบ้านเลยคุณผู้ชมเอาเป็นว่ายังไงสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะว่าทีมงานในเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราเนี่ยมีคุณภาพในการแปลภาษาจีนขนาดไหน <laughs> นี่เราจะย้ำอะไรขนาดนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเราจะโกรธเคืองอะไรกับทีมงานหรือเปล่าเนี่ยมันแปลผิดมาหลายครั้งแล้วไงตั้งแต่ตัวหมาก็แปลมั่วนะครับยุงก็มั่วเกียโลก็มั่วคือมั่วไปหมดอะแปลแบบไม่ค่อยดูอะไรเลยไงมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกอึดอัดไงคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ฝากหน่อยละกันนะในเรื่องคอมเมนต์และถ้าหากไม่ชอบอะไรภายในคลิปนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมจะทำการกดไลค์กดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์ตอบกลับให้อย่างถี่ถ้วนเลยส่วนใครที่อยากจะถาม Q&A ก็คอมเมนต์มาถามในคลิปนี้นั่นแหละเดี๋ยวผมจะตอบให้ภายในคลิปนี้เพราะว่าผมกะว่าจะไม่ได้ทำ Q&A แบบมานั่งตอบคำถามอะไรบาบานะอันนั้นผมไม่ค่อยอยากจะทำนะครับมันแลดูแบบขี้เกียจทำยังไงก็ไม่รู้และก็สิ่งสุดท้ายนี้ถ้าหากชอบคลิปวิดีโอนี้มากๆเนี่ยก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน